บนตัวจิ้งจอกตนนี้ สามารถมองเห็นลักษณะเด่นของมังกรบริสุทธิ์ได้มากมาย เกล็ดมังกรเขามังกร และดวงตามังกรคู่ที่น่าเกรงขามจนไม่อาจต้านทานได้ ดวงตาของมู่หลงจิ้งเต็มไปด้วยความประหลาดใจและความไม่เข้าใจ ในโลกนี้มีจิ้งจอกเก้าหางมังกรอยู่จริง ๆ หรือไต้ลู่ที่หลอมรวมเข้ากับสายเลือดมังกรบริสุทธิ์ พลังแข็งแกร่งกว่าในอดีตมาก ลมปราณมังกรพ่นออกมา ทะลวงกำแพงกระเพาะของบุปผาปีศาจคำสาปจากภายใน เป็นไปได้อย่างไร จิ้งจอกตนนี้สามารถทะลวงกระเพาะของบุปผาปีศาจคำสาปได้ ไม่สมเหตุสมผลเลยจริง ๆ ไปวี่มองอย่างเย็นชา พึมพำกับตัวเองพลังของเปลวเพลิงมังกรช่างไร้กาจจริง ๆ เปลวเพลิงของมังกรบริสุทธิ์เรียกว่า หลงเหยียน นี่คือเปลวเพลิงที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก ไม่มีใครเทียบได้ แม้ว่า บุปผาปีศาจคำสาปจะเป็นพืชที่มีสายเลือดโบราณ แต่ก็ทนการเผาไหม้ของเปลวเพลิงมังกรไม่ไหว มู่หลงจิ้งและไปวี่เงยหน้าขึ้นพร้อมกัน สายตาจับจ้องไปที่ศีรษะของจิ้งจอกเก้าหางมังกร ข้าผู้สวมเสื้อคลุมสีดำยืนตระหง่านอยู่บนศีรษะของจิ้งจอกเก้าหางมังกร ด้วยมุมมองที่สูงส่งดุจเทพเจ้า มองลงมายังฐานทัพกองบัญชาการกองทัพเรือทั้งหมด ข้างกายข้าคือเมดูซ่าที่ยังมีลมหายใจอยู่รวยริน ขอถามท่านผู้สูงส่งท่านเป็นใครกันแน่ การสอบถามครั้งนี้ของมู่หลงจิ้งแตกต่างจากครั้งแรก เขารู้สึกว่าชายชุดดำไม่ใช่คนของเยี่ยนเหมิง กองทัพบกทะเลและอากาศของอาณาจักรมังกร ภายใต้การนำของจักรพรรดินีสร้างกวนหลาน ต่อสู้กับเยี่ยนเหมิงทั้งในที่แจ้ง และที่ลับมาเป็นร้อยครั้ง มู่หลงจิ้ง แม้กระทั่งเคยปะทะกับสมาชิกระดับแกนนำของเยี่ยนเหมิงหลายครั้ง คู่ต่อสู้ต่างก็รู้เขารู้เรา แต่เขาไม่เคยได้ยินมาก่อน ว่าในเยี่ยนเหมิงมีคนรับมือยากเช่นนี้ ตอนนั้นจิ้งจอกเก้าหางอสูรไต้ลู่รอดตายอย่างหวุดหวิดจากเงื้อมือของสร้างกวนหลาน ตอนนั้นไต้ลู่บาดเจ็บสาหัส และเป็นอาการบาดเจ็บที่ใกล้ตาย เวลาผ่านไปเพียงเดือนกว่าเท่านั้น ทุกอย่างก็เปลี่ยนไป ไต้ลู่ไม่เพียงแต่หายจากอาการบาดเจ็บสาหัส และยังทะลวงจากระดับราชันอสูรเลื่อนขั้นสู่ระดับเทพอสูร ไม่เพียงเท่านั้น นางยังหลอมรวมเข้ากับสายเลือดมังกรบริสุทธิ์ กลายเป็นผู้ใช้อสูร อสูรสายจิ้งจอกมังกรตนแรกในประวัติศาสตร์อารยธรรม เพียงแค่จุดนี้ ตำราเรียนของสถาบันผู้ใช้อสูรต่างๆ ในอนาคต จะต้องแก้ไขใหม่ทั้งหมด เพิ่มสิ่งมีชีวิตลึกลับชนิดนี้เข้าไป ชายชุดดำผู้มีเบื้องหลังไม่แน่ชัด คือผู้ริเริ่มความเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนี้ นี่คือสิ่งที่มู่หลงจิ้ง และไปอวีสามารถยืนยันได้เพียงอย่างเดียว ส่วนใบหน้าภายใต้หน้ากากนั้นเป็นอย่างไร ความอยากรู้อยากเห็นของสองพลเอกพุ่งสูงถึงขีดสุด หากท่านผู้สูงส่งไม่เต็มใจเปิดเผยตัวตน เช่นนั้นก็คงต้องจับกุมท่านตามกฎหมาย ขังไว้ในคุกใต้ทะเลแล้วค่อยๆ สอบสวน ดวงตาของมู่หลงจิ้งฉายแววดุร้าย ปลดปล่อยพลังปราณอันมหาศาล ใต้ทะเลเกิดคลื่นยักย้าย สัตว์ประหลาดขนาดมหึมากระโจนขึ้นจากผิวน้ำ ใบหน้าข้าเคร่งขรึมลง เทพสมุทรเลเวียนสัตว์ประหลาดใต้ทะเลลึกกระโจนขึ้นจากผิวน้ำ ปากของมันปล่อยคลื่นเสียงทำลายล้างสรรพสิ่ง แม้จะมีไต้ลู่คอยปกป้อง หูของข้าก็ยังมีเลือดสดๆไหลซึมออกมาอย่างเห็นได้ชัด เทพสมุทรเลเวียนเป็นเทพสมุทรที่หาได้ยากในโลก อสูรสายเลือด ทันทีที่มันกระโจนขึ้นจากผิวน้ำ ก็สร้างความตื่นตะลึงทางสายตาอย่างรุนแรง ผิวหนังและเนื้อของเลเวียธานเป็นสีใส ผู้คนสามารถมองผ่านสิ่งเหล่านี้เห็นหัวใจที่ใหญ่กว่าเกาะได้โดยตรงปอดที่ยิ่งใหญ่กว่าเทือกเขาภาพเหล่านี้ไม่สามารถบรรยายความน่าตื่นตะลึงด้วยคำพูดได้ต้องเห็นด้วยตาตัวเองเท่านั้นจึงจะสัมผัสได้ถึงความมหัศจรรย์ของผู้สร้างเลเวียธานปล่อยคลื่นเสียงแหลมสูงอีกครั้งก่อให้เกิดคลื่นสึนามิที่บ้าคลั่งอ้าปากกว้างอีกครั้งเตรียมกลืนกินพื้นดินสองอสูรเทพต่อสู้กันอย่างดุเดือดบนเกาะน้ำแข็งอัคคีบรรเลงบทเพลงแห่งน้ำแข็งและไฟการปะทะกันครั้งแรกสูสีกันแต่ตาและจมูกของข้าเริ่มมีเลือดไหลลู่ๆพวกเราจะสู้ยืดเยื้อไม่ได้ฤทธิ์ยาเหลืออีกแค่3 นาทีแล้วพวกเรารีบหนีออกจากที่นี่กันเถอะไต้ลู่เพิ่งจะเตรียมหนีแขนขาทั้งสี่ถูกเถาวัลย์สีดำหนาพันธนาการไว้แน่นบนเกาะน้ำแข็งอัคคีแม้บุปผาปีศาจคำสาปจะถูกเปลวเพลิงมังกรเผาไหม้ร่างกายแต่พืชอสูรโดยธรรมชาติไม่มีความรู้สึกเจ็บปวดยังคงสามารถใช้ทักษะการต่อสู้ใดๆก็ได้หมื่นเถาวัลย์ประหารไปวี่ออกคำสั่งบุปผาปีศาจราชาดอกไม้ปลดปล่อยเถาวัลย์นับหมื่นเส้นปลายเถาวัลย์แหลมคมดุจแท่งน้ำแข็งพุ่งเข้าใส่หลังของไต้ลู่พร้อมกันเลเวียธานคลื่นยักย้ายซัดสาดจากด้านหน้าปกคลุมศีรษะของไต้ลู่ถูกโจมตีจากทั้งด้านหน้าและด้านหลังตกอยู่ในวงล้อมของศัตรูข้าเจอศึกหนักแล้วศึกหนักในตอนนี้ข้าผู้เป็นเพียงผู้ใช้อสูรระดับ2ดาวกลับต้องเผชิญหน้ากับการล้อมโจมตีร่วมกันของสองผู้ใช้อสูรระดับ9ดาวในขณะที่กำลังช่วยเมดูซ่าร่างจริงของไต้ลู่จิ้งจอกเก้าหางมังกรถูกโจมตีจากอสูรระดับเทพอสูร2ตนพร้อมกันเถาวัลย์ที่บุปผาปีศาจราชาดอกไม้ปล่อยออกมาพันธนาการแขนขาทั้งสี่ของไต้ลู่ทำให้นางขยับไม่ได้ขณะเดียวกันก็มีเถาวัลย์รูปร่างคล้ายสว่านจำนวนมากเล็งเป้ามาที่ไต้ลู่ด้านหลังปล่อยน้ำแข็งเย็นเยือกสามง่ามน้ำแข็งพุ่งเข้าใส่ไต้ลู่ราวกับจะบดขยี้ให้แหลกลานและในตอนนี้ข้าก็ยืนอยู่บนศีรษะของไต้ลู่การต่อสู้ครั้งนี้ได้ก่อให้เกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติที่ไม่สามารถย้อนกลับได้พายุฝนฟ้าคะนองคลื่นสึนามิหรือแม้กระทั่งภูเขาไฟใต้ทะเลปะทุมนุษย์เปราะบางราวกับมดปลวกเมื่อเผชิญหน้ากับภัยธรรมชาติในยามวิกฤตข้ากลับลังเลที่จะออกคำสั่งในฐานะอสูรของข้าไต้ลู่รู้สึกสงสัยแต่ก็เข้าใจได้เด็กหนุ่มคนนี้หลังจากสวมเสื้อคลุมสีดำถึงแม้จะทำท่าทางเหมือนผู้ยิ่งใหญ่แต่ท้ายที่สุดแล้วนี่คือครั้งแรกที่เขาประสบกับการต่อสู้ขนาดนี้ในสายตาของไต้ลู่ข้าตกใจจนพูดไม่ออกจึงลังเลที่จะออกคำสั่งในเมื่อผู้ใช้อสูรไม่สั่งการไต้ลู่ทำได้เพียงพึ่งพาตนเองผลักดันพลังปราณในร่างอย่างบ้าคลั่งจำเป็นต้องใช้กำลังมหาศาลเพื่อดิ้นรนให้หลุดจากพันธนาการของเถาวัลย์ในตอนนั้นเองข้าก็เอ่ยปากขึ้นลู่ลู่หยุดดิ้นรนร่างกายมหึมาของไต้ลู่สั่นสะท้านอย่างแรงแววตาฉายแววไม่เข้าใจข้าออกคำสั่งอีกครั้งเก็บพลังมังกรและปลดโล่ป้องกันนี่คือช่วงเวลาแห่งความเป็นความตายเมื่อเผชิญหน้ากับการล้อมสังหารจากอสูรระดับเทพอสูรสองตนหากไต้ลู่ยอมแพ้และปลดการป้องกันทั้งหมดก็ไม่ต่างอะไรกับการส่งตัวเองไปตายไต้ลู่ไม่เข้าใจคำสั่งที่ข้าออกและไม่มีเวลามาคิดถึงความเป็นความตายในชั่วพริบตาเดียวสิ่งที่ไต้ลู่ทำได้คือเชื่อมั่นในตัวเจ้านายของตนอย่างไม่มีเงื่อนไขคลื่นพลังมังกรหายไปในทันทีโล่เปลวเพลิงมังกรดับวูบลงแขนขาที่ดิ้นรนหยุดสั่นไต้ลู่ทำตามคำสั่งของข้ายอมจำนนหรือแม้กระทั่งยอมสละการป้องกันครั้งสุดท้ายในวินาทีต่อมาบุปผาปีศาจคำสาปและการโจมตีอันเฉียบคมของเทพสมุทรเลเวียนก็เข้าปะทะร่างของไต้ลู่พร้อมกันมู่หลงจิ้งมองดูบนทะเล สีหน้าค่อนข้างสับสนทำไมจิ้งจอกตนนี้ถึงไม่ต่อต้านหรือแม้กระทั่งยอมสละการป้องกันช่างเถอะไม่มีศัตรูใดสามารถต้านทานสามง่ามเทพสมุทรของเลเวียธานได้สามง่ามเทพสมุทรของเทพสมุทรเลเวียนและหมื่นเถาวัลย์ประหารของบุปผาปีศาจคำสาปล้วนเป็นทักษะการต่อสู้ที่สามารถทำลายล้างโลกได้พลังทำลายล้างน่าสะพรึงกลัวสังหารอสูรมานับไม่ถ้วนในขณะที่ทุกคนคิดว่าการต่อสู้ครั้งนี้สิ้นสุดลงแล้วในกลุ่มควันหนาทึบกลับปรากฏแสงสีทองขึ้นมาบนเกาะน้ำแข็งอัคคีไปอวีดูเหมือนจะสังเกตเห็นอะไรบางอย่างสีหน้าดูย่ำแย่จริงเจ้าบ้านั่นยังไม่ตายมู่หลงจิ้งมั่นใจเป็นไปไม่ได้วินาทีต่อมาลมหนาวพัดพาควันหนาทึบบนทะเลให้จางหายไปเมื่อควันจางลงเงาร่างมังกรยักษ์ก็ปรากฏแก่สายตาผู้คนมังกรตาข้าฝาดไปหรือเปล่ามองให้ชัดๆเป็นมังกรจริงๆเหล่าทหารเรือบนเกาะนั่งหมดแรงอยู่ท่ามกลางซากปรักหักพังใบหน้าของทุกคนเต็มไปด้วยความหวาดกลัวนี่คือสัญชาตญาณของมนุษย์ต่อสิ่งมีชีวิตชั้นสูงที่สุดที่รู้จักบนท้องทะเลอันกว้างใหญ่ไพศาลมังกรยักษ์ย้ายสีม่วงทองลอยอยู่เหนือผิวน้ำมังกรยักษ์ย้ายคำรามท้องฟ้าแยกออกทะเลแตกกระจายสรรพสิ่งทั้งปวงอยู่ภายใต้อิทธิพลของพลังมังกรบิดเบี้ยวและแตกสลายไปวี่รีตาลงเสียงแหบพร่าแฝงไว้ด้วยความรู้สึกซับซ้อนนี่ไม่ใช่มังกรคือวิญญาณมังกรมังกรยักษ์ย้ายที่ลอยอยู่เหนือผิวน้ำไม่ใช่ร่างจริงแต่เป็นภาพลวงตาคล้ายภาพลวงตาในทะเลทรายคือวิญญาณมังกรในทะเลจิ้งจอกเก้าหางมังกรลุกขึ้นยืนอีกครั้งวิญญาณมังกรอันยิ่งใหญ่ห่อหุ้มร่างของจิ้งจอกเก้าหางมังกรพลังมังกรอันบ้าคลั่งปะทุออกมาในทันทีผลักเทพสมุทรเลเวียทานกระเด็นออกไปเรือรบทั้งหมดรอบเกาะน้ำแข็งอัคคีถูกคลื่นซัดพลิกคว่ำด้วยพลังเสริมจากวิญญาณมังกรพลังของไต้ลู่เพิ่มสูงขึ้นสู่ระดับที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่าเดิมข้ายังคงยืนอยู่บนศีรษะของไต้ลู่เหล่าทหารเรือมองเห็นเพียงเสื้อคลุมสีดำที่ปลิวไสวตามลมและหน้ากากอสูรที่ดูน่าขนลุกนั้นวิญญาณมังกรปรากฏฟ้าดินเปลี่ยนแปลงใบหน้าภายใต้หน้ากากนั้นยิ่งทำให้ผู้คนอยากรู้และในขณะเดียวกันก็ยิ่งทำให้ผู้คนอิจฉาจิ้งจอกมังกรตนหนึ่งกลับสามารถปลดปล่อยวิญญาณมังกรออกมาได้มู่หลงจิ้งเบิกตากว้างพึมพำเสียงต่ำเจ้าบ้านี่มันเทพเจ้าองค์ใดกันแน่จิ้งจอกเก้าหางมังกรมีพรสวรรค์4อย่างหนึ่งในนั้นคือวิญญาณมังกรเมื่อจิ้งจอกเก้าหางมังกรถูกโจมตีถึงตายวิญญาณมังกรจะปลดปล่อยออกมาโดยอัตโนมัตินี่คือเหตุผลที่ข้าออกคำสั่งอย่างเด็ดขาดให้ไต้ลู่ยอมแพ้และปลดการป้องกันเมื่อครู่นี้หากตอนนั้นไต้ลู่ไม่ทำตามคำสั่งของข้านางก็คงทำได้เพียงต้านทานการโจมตีบางส่วนของบุปผาปีศาจคำสาปและเทพสมุทรเลเวียทานเท่านั้นถึงแม้จะไม่ตายแต่ก็หนีไม่พ้นการบาดเจ็บและหากไม่เป็นไปตามเงื่อนไขที่ว่าถูกโจมตีถึงตายก็ไม่สามารถกระตุ้นการปลดปล่อยวิญญาณมังกรโดยอัตโนมัติได้ในตอนนี้เองไต้ลู่จึงตระหนักได้ว่าจิตใจและสติปัญญาของเด็กหนุ่มผู้นี้แข็งแกร่งกว่าที่นางจินตนาการไว้มากนักแม้จะต้องเผชิญหน้ากับผู้ใช้อสูรระดับ9ดาว2คนก็ยังคงสงบนิ่งไม่หวั่นไหวทว่ายิ่งข้าแสดงความแข็งแกร่งมากเท่าไหร่ก็ยิ่งพิสูจน์ว่าข้าเป็นภัยคุกคามต่ออาณาจักรมังกรมากเท่านั้นมู่หลงจิ้งแบกรับความรับผิดชอบของพลเอกแห่งกองทัพเรือไม่สามารถปล่อยให้ชายชุดดำผู้เป็นอันตรายคนนี้หนีออกจากเกาะน้ำแข็งอัคคีได้มู่หลงจิ้งเปล่งเสียงออกมาอย่างเย็นชาและแฝงไว้ด้วยความโกรธเกรี้ยวเทพสมุทรเลเวียทานรวบรวมกำลังอีกครั้งพุ่งเข้าใส่ไต้ลู่ด้วยพลังเสริมจากวิญญาณมังกรพลังของไต้ลู่เพิ่มขึ้นหลายเท่าพร้อมกับเสียงดัง ปังหมัดเดียวซัดเข้าใส่ร่างของเทพสมุทรเลเวียนพลังมังกรของจิ้งจอกพุ่งออกมาในทันทีก็ซัดร่างของเทพสมุทรเลเวียนกระเด็นออกไปหลายสิบกิโลเมตรจนกระทั่งชนเข้ากับเกาะเล็กๆแห่งหนึ่งจึงหยุดลงนี่คือพลังต่อสู้ที่แท้จริงของจิ้งจอกเก้าหางมังกรเมื่อได้รับการเสริมพลังจากวิญญาณมังกรมู่หลงจิ้งกัดฟันกรามจนแทบแหลกไปวี่ถอนหายใจมีพลังเสริมจากวิญญาณมังกรเกรงว่าพวกเราคงจะรั้งชายชุดดำกับจิ้งจอกตนนี้ไว้ไม่ได้การกดขี่ทางสายเลือดมันไร้เหตุผลเช่นนี้เองจิ้งจอกเก้าหางมังกรหมัดเดียวก็ขับไล่เมฆดำทะมึนบนท้องฟ้าให้หายไปพระจันทร์เต็มดวงปรากฏขึ้นอีกครั้งบนท้องฟ้ายามค่ำคืนภายใต้แสงจันทร์ใบหน้าของทหารเรือทุกคนยิ่งซีดเซียวมากขึ้นมู่หลงจิ้งเงียบไปสีหน้าสิ้นหวังอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนหลังจากเทพสมุทรเลเวียนถูกจิ้งจอกเก้าหางมังกรซัดกระเด็นด้วยหมัดเดียวก็ใช้เวลานานกว่าจะฟื้นคืนสติโผล่ขึ้นมาจากใต้ทะเลดวงตาคู่ใหญ่จ้องมองจิ้งจอกเก้าหางมังกรจากระยะไกลในแววตามีทั้งความโกรธและความหวาดกลัวนี่คือการแสดงออกของการกดขี่ทางสายเลือดทันทีที่วิญญาณมังกรปรากฏแรงกดดันที่จิ้งจอกเก้าหางมังกรปลดปล่อยออกมาไม่ต่างอะไรกับแรงกดดันของมังกรยักษ์บริสุทธิ์สิ่งมีชีวิตทั้งหมดในมหาสมุทรต่างยอมสยบอสูรวารีระดับสูงต่างๆมารวมตัวกันคารวะจิ้งจอกเก้าหางมังกรในตอนนี้จิ้งจอกเก้าหางมังกรยืนตระหง่านอยู่กลางทะเลจิ้งจอกเก้าหางทั่วร่างเปล่งประกายแสงสีม่วงทองอันเจิดจรัสแสงนั้นพลิ้วไหวตามลมคงรูปร่างของมังกรยักษ์ย้ายไว้วิญญาณมังกรไม่ดับสูญตระกูลมังกรไม่สิ้นสุดด้วยพลังเสริมจากวิญญาณมังกรพลังของไต้ลู่ถึงจุดสูงสุดทว่าความรุ่งโรจน์ทั้งหมดนี้เป็นเพียงภาพลวงตาเพราะร่างกายของข้าใกล้จะทนไม่ไหวแล้วผู้ใช้อสูรควบคุมอสูรต่อสู้ไม่เพียงแต่ใช้พละกำลังแต่ยังใช้พลังปราณด้วยโดยพื้นฐานแล้วข้ายังคงเป็นเพียงผู้ใช้อสูรระดับ2ดาวความเข้มข้นของพลังปราณต่างกับผู้ใช้อสูรระดับ9ดาวราวกับช่องว่างระหว่างกาแล็กซีไม่อาจข้ามผ่านได้เหตุผลที่ข้าสามารถควบคุมไต้ลู่ต่อสู้ได้อย่างฉิวเฉียดทั้งหมดเป็นเพราะการกินยาเปิดโกงเป็นที่ทราบกันดีว่าการเปิดโกงมีความเสี่ยงที่จะถูกแบนส่วนการกินยาจะต้องแบกรับผลข้างเคียงก่อนเริ่มการต่อสู้ข้ากินยาหลงหลิง2เม็ดรวดเดียวพลังปราณเพิ่มขึ้นเพียง10เท่าและคงอยู่ได้นานที่สุดเพียง10นาทีจนถึงตอนนี้ฤทธิ์ยาที่คงอยู่10นาทีเหลือไม่มากแล้วเหลือเพียง1นาทีเท่านั้นภายใต้หน้ากากใบหน้าหล่อเหลานั้นเต็มไปด้วยเหงื่อดวงตาปากจมูกและหูยังคงมีเลือดไหลไม่หยุดฤทธิ์ยายังไม่หมดผลข้างเคียงก็ชัดเจนมากแล้วข้ารู้ดีที่สุดเกี่ยวกับร่างกายของตัวเองตอนนี้ข้าเหมือนธนูที่หมดแรงแล้วอาศัยเพียงสัญชาตญาณการเอาชีวิตรอดเพื่อฝืนทนหากนาทีสุดท้ายนี้หมดลงข้าจะหมดสติเข้าสู่สภาวะอ่อนแออย่างรุนแรงหรือแม้กระทั่งใกล้ตายสรุปคือเวลาที่เหลือให้ข้าปฏิบัติการมีเพียง1นาทีในตอนนั้นเองบนท้องทะเลที่ปั่นป่วนก็ปรากฏแสงสว่างมากมายกองหนุนของมู่หลงจิ้งกำลังจะมาถึงลู่ลู่สู้ตายครั้งสุดท้ายกันเถอะข้าผลักดันพลังปราณทั้งหมดในร่างกายเดิมพันด้วยชีวิตสู้ตายครั้งสุดท้ายเนตรโลหิตกระหายเลือดข้าแทบจะตะโกนจนคอแตกดวงตาทั้งสองข้างเต็มไปด้วยเส้นเลือดฝอยพลังปราณทั้งหมดในร่างกายถูกส่งไปยังร่างของไต้ลู่ไต้ลู่รับรู้ถึงเจตจำนงของเจ้านายร่างกายลุกไหม้ด้วยเปลวเพลิงมังกรแงนหน้าคำรามกึกก้องใจกลางกลุ่มเมฆปรากฏดวงตาสีแดงฉานขนาดมหึมาลักษณะภายนอกของดวงตานี้ ลึกล้ำดุจหลุมดำวังวน มนุษย์ธรรมดาหากสบตาก็จะสูญเสียวิญญาณ คุกเข่าลงกับพื้น ตกอยู่ในห้วงฝันที่ไม่สิ้นสุด รูม่านตาของดวงตานั้นเป็นแนวตั้ง ไม่ต้องสงสัยเลยว่านี่คือม่านตามังกร เมื่อเสียงคำรามของไต้ลู่ดังขึ้นเรื่อยๆ ส่วนลึกของรูม่านตาปรากฏแสงเย็นเยียบ จากนั้นโลหิตก็รวมตัวกันเป็นลูกสดาบอันแหลมคม ดวงตาคือคันธนู รูม่านตาคือลูกสดาบ ทันทีที่ลูกสดาบพุ่งออกไป ฟ้าดินก็เปลี่ยนสี น้ำทะเลเอ่อล้นสนามแม่เหล็กก็ปั่นป่วนตามไปด้วย ทั้งเวลาและมิติเกิดการบิดเบี้ยวซ้อนทับกัน นี่คือหนึ่งในท่าไม้ตายของไต้ลู่เนตรโลหิตกระหายเลือด ครั้งหนึ่งไต้ลู่เคยใช้ท่านี้ สังหารรองอธิการบดีหวังตงเซิง แห่งสถาบันชิงหลงได้อย่างง่ายดาย เวลาผ่านไป ท่านี้กลับมาปรากฏอีกครั้ง ด้วยพลังเสริมซ้อนทับจากพลังมังกรและวิญญาณมังกร พลังของเนตรโลหิตกระหายเลือดถูกพัฒนาถึงขีดสุด กลายเป็นลูกสดาบขนาดมหึมาพุ่งออกจากกลุ่มเมฆทะลวงฟ้าดิน สองพลเอกสบตากัน พร้อมกันนั้นก็ผลักดันพลังปราณบุปผาปีศาจคำสาปร่างกายขยายใหญ่ขึ้น ห่อหุ้มเกาะน้ำแข็งอัคคีทั้งเกาะ เทพสมุทรเลเวียทานหินผาก่อคลื่นยักย้าย สร้างเกราะน้ำแข็งหนาทึบขึ้นเหนือเกาะน้ำแข็งอัคคี การปะทะกันในรอบนี้ คือการโจมตีที่แข็งแกร่งที่สุดของข้า และยังเป็นการป้องกันที่แข็งแกร่งที่สุดของสองพลเอกหนึ่งโจมตีหนึ่งป้องกัน เป็นภาพที่น่าตื่นตาตื่นใจ ปลายแหลมของลูกสดาบ พลังมังกรอันยิ่งใหญ่ทะลวงมุมหนึ่งของเกราะน้ำแข็ง เสียงน้ำแข็งแตกดังขึ้นไม่ขาดสาย เสียงระเบิดดังขึ้น เกาะน้ำแข็งอัคคีอยู่ใจกลางการระเบิด ถูกกลุ่มควันหนาทึบที่ลอยขึ้นมาปกคลุมไว้ คลื่นทะเลซัดสาด ควันหนาทึบกระจายออกไป มู่หลงจิ้งมองอย่างซับซ้อน มองไปยังผิวน้ำทะเลที่อยู่ไกลออกไปพูดไม่ออก ไปวี่ปัดฝุ่นบนร่างกาย เดินมาข้างกายมู่หลงจิ้ง พี่จิ้ง ท่านดูเหมือนจะแก่ลงแล้วนะ กลับปล่อยให้พวกเขาหนีไปได้ จากอาณาเขตของกองบัญชาการกองทัพเรือ ยังมีหน้ามาว่าข้าอีก เจ้าก็เหมือนกันไม่ใช่หรือ ทั้งสองคนสบตากันอีกครั้ง ในรอยยิ้มมีความขมขื่นและความสิ้นหวังที่ทำอะไรไม่ได้ ใต้ทะเลลึก งูยักษ์ย้ายสีดำทมิฬทั้งตัวเคลื่อนตัวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว ห่างไกลจากเกาะน้ำแข็งอัคคี งูยักษ์ตนนี้ คือร่างจริงของอสูรอาชาติมินแห่งภัยพิบัติ เมดูซ่า ภายในปากของงูยักษ์ก่อตัวเป็นพื้นที่ปิด ข้านอนอยู่บนลิ้นอันอ่อนนุ่มของนาง ใต้ลูกกลายร่างเป็นมนุษย์ คุกเข่าอยู่ข้างกายข้า ข่าวดีคือทุกคนหนีออกมาได้แล้วข่าวร้ายคือข้าเสียชีวิตไปครึ่งหนึ่ง ท่านผู้คุมตื่นสิ เซียวซิงวี่อย่าทำให้ข้าตกใจนะ ตื่นสิ ข้าไม่มีแรงแม้แต่จะลืมตา กระอักเลือดออกมาคำหนึ่ง ฤทธิ์ยาหมดแล้ว ต่อไปข้าจะต้องเผชิญกับผลข้างเคียง พลังปราณที่ใช้ไปเกินตัวต้องชดใช้ด้วยพลังชีวิตและเลือดเนื้อ ครั้งที่แล้วข้ากินยาหลงหลิงเพียงเม็ดเดียว หลังจากการต่อสู้ก็ต้องนอนโรงพยาบาล3 วัน ครั้งนี้ข้ากินยาหลงหลิง2 เม็ดรวดเดียว ผลข้างเคียงย่อมรุนแรงขึ้น ลู่ลู่ข้าเหนื่อยมาก เจ้าโง่ห้ามหลับนะ ห้ามหลับเด็ดขาด ใต้ลูกประคองใบหน้าซีเซียวไร้สีเลือดของข้า ภาพลักษณ์ราชินีผู้เย็นชาหายไปสิ้น เกือบจะร้องให้ออกมาแล้ว พวกเราหนีออกมาได้แล้วใช่ไหม ข้าใช้เรี่ยวแรงทั้งหมด พูดประโยคที่สมบูรณ์ออกมาได้อย่างยากลำบาก พวกเราหนีออกมาได้แล้ว ตอนนี้พวกเราอยู่ในปากของเมดูซ่า นางกลับคืนร่างเดิมแล้ว ในทะเลไม่มีสิ่งมีชีวิตใด สามารถตามนางทัน อสูรอาชาติมินแห่งภัยพิบัติ ความเร็วในการเคลื่อนที่ในน้ำของเมดูซ่า เร็วกว่าเทพสมุทรเลเวียธานเสียอีกส่วนเรือรบของกองทัพเรือเหล่านั้นย่อมตามนางไม่ทันหนีออกมาได้ก็ดีแล้วข้าพยายามฝืนยิ้มออกมาอย่างโล่งอกจากนั้นก็ยกมือที่สั่นเทาไร้เรี่ยวแรงขึ้นลูบใบหน้าอันงดงามของไต้ลู่อย่างอ่อนแรงครั้งนี้ข้าไม่ได้ผิดสัญญาใช่ไหมข้าบอกว่าจะช่วยเจ้าช่วยเมดูซ่าออกมาข้าก็จะทำได้อย่างแน่นอนดวงตาของไต้ลู่ชื้นแฉะเสียงสั่นเครือเล็กน้อยกุมมือข้าไว้แน่นเช่นนั้นเจ้าก็สัญญากับข้าอีกเรื่องหนึ่งเจ้าห้ามหลับนะขอโทษข้าเหนื่อยมากจริงๆการต่อสู้ครั้งนี้ร่างกายข้าถึงขีดจำกัดแล้วข้าหลับตาลงหมดสติไปไม่ได้นะเจ้าห้ามหลับอย่าหลับสิเฉียวซินอวีไต้ลู่ตะโกนเรียกอยู่ครู่ใหญ่ข้าก็ไม่มีปฏิกิริยาใดๆเสียงของเมดูซ่าดังขึ้นเจ้าหนูนี่เป็นอย่างไรบ้างบาดเจ็บสาหัสหมดสติสถานการณ์ไม่ค่อยดีนักเช่นนั้นพวกเราหาที่ปลอดภัยก่อนไม่รู้ว่าเวลาผ่านไปนานเท่าใดอาชาอสูรก็โผล่พ้นผิวน้ำศีรษะขนาดมหึมาตกลงบนหาดทรายของเกาะร้างแห่งหนึ่งงูยักษ์ย้ายอ้าปากไต้ลู่อุ้มอู่ที่หมดสติกระโดดออกมาจากนั้นงูยักษ์ก็เปลี่ยนร่างปรากฏตัวในร่างมนุษย์ข้างกายไต้ลู่นี่คือเมดูซ่าในร่างมนุษย์ใบหน้าคมคายรูปร่างเย้ายวนถึงแม้สภาพจะย่ำแย่ทั่วร่างเต็มไปด้วยบาดแผลก็ยังคงดูงดงามจนไม่อาจหาใดเปรียบได้เมดูซ่ามองดูข้าที่อยู่ในอ้อมแขนของไต้ลู่ในใจรู้สึกสับสนปนเปไม่คิดว่าเด็กหนุ่มผู้ไร้เดียงสาคนนี้จะกลายเป็นผู้มีพระคุณช่วยชีวิตข้าเกาะน้ำแข็งอัคคีเพิ่งจะผ่านสงครามที่ดุเดือดแต่กลับจบลงอย่างง่ายดายเช่นนี้จนกระทั่งเมดูซ่าที่กลายร่างเป็นงูยักษ์หายลับไปในทะเลลึกมู่หลงจิ้งและไปวี่จึงเพิ่งจะรู้ตั้งแต่แรกชายชุดดำคนนั้นไม่ได้ตั้งใจจะสู้กับพวกเรายืดเยื้อใช่แล้วเป้าหมายของเขามีเพียงอย่างเดียวคือช่วยเมดูซ่าออกไปมู่หลงจิ้งถอนหายใจยาวหัวเราะอย่างขมขื่นเฮ้อการต่อสู้ครั้งนี้พวกเราสองพลเอกเสียหน้าจริงๆพวกเรามาคิดกันดีกว่าว่าจะรับมือกับพระพิโรธขององค์จักรพรรดินีได้อย่างไรไม่ทันขาดคำก็มีคนพูดถึงเช้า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 ก็มาถึงท้องฟ้ายามค่ำคืนที่มืดมัวปรากฏแสงศักดิ์สิทธิ์อันเจิดจ้าในหมู่เมฆเขากิเลนขนาดมหึมาราวกับเสาค้ำฟ้าโผล่ออกมากิเลนศักดิ์สิทธิ์เจ็ดสีปรากฏตัวแล้วนี่คืออสูรใต้บัญชาขององค์จักรพรรดินีกิเลนศักดิ์สิทธิ์เจ็ดสีเหยียบเมฆมงคลเจ็ดสีเหาะเหินเดินอากาศลงมายังเกาะน้ำแข็งอัคคีหญิงงามผู้สวมมงกุฎหงส์และอาภรณ์หรูหรายืนอยู่บนศีรษะของกิเลนทุกอิริยาบถแผ่รัศมีแห่งความเป็นจักรพรรดิองค์จักรพรรดินีเสด็จมาแล้วยังจะยืนนิ่งอยู่ทำไมคุกเข่าลงสิต้อนรับองค์จักรพรรดินีทหารเรือทั้งหมดบนเกาะน้ำแข็งอัคคีคุกเข่าลงข้างหนึ่งมู่หลงจิ้งและไปอวีก็คุกเข่าลงกับพื้นก้มหน้าลงต่ำไม่กล้าเงยหน้ามองตรงไปยังสตรีผู้สง่างามนั้นข้าไม่เปิดปากพวกเจ้าก็ไม่รู้จักรายงานผลการรบด้วยตัวเองหรือคำพูดของซ่างกวนหลานทุกคำราวกับแท่งน้ำแข็งแทงทะลุเข้าไปในส่วนลึกของจิตวิญญาณของมู่หลงจิ้งและไปวี่มู่หลงจิ้งเหงื่อไหลท่วมตัวฝืนใจยอมรับผิดองค์จักรพรรดินีข้าทำให้ท่านผิดหวังแล้วซ่างกวนหลานกวาดตามองโดยรอบเห็นเพียงฐานทัพกองบัญชาการกองทัพเรือที่ใกล้จะพังทลายและสนามฝึกที่เต็มไปด้วยซากปรักหักพังเมดูซ่าล่ะเมดูซ่าถูกคนร้ายชิงตัวไปแล้วบรรยากาศรอบกายซ่างกวนหลานยิ่งเยือกเย็นลงสายตาเพียงคู่เดียวก็เปลี่ยนทิศทางการไหลของกระแสลมโดยรอบมู่หลงจิ้งสัมผัสได้ถึงความโกรธของซ่างกวนหลานเขาถูกพลังอำนาจของจักรพรรดินีองค์นี้กดดันจนหายใจไม่ออกทูลองค์จักรพรรดินีเมื่อ10 นาทีก่อนมีผู้บุกรุกเกาะปิงโป ไปวี่ลุกขึ้นอธิบายใครกันคนผู้นั้นสวมเสื้อคลุมสีดำสวมหน้ากากอสูรจิ้งจอกเก้าหางศูนย์ใต้ลู่คืออสูรใต้บัญชาของเขาไปวี่อธิบายอยู่นานสองนานสร้างกวนหลานขมวดคิ้วกล่าวคือชื่อของชายชุดดำภูมิหลังตัวตนพวกเจ้าไม่รู้เลยงั้นหรือไปวี่ก้มหน้าเงียบสร้างกวนหลานตวาดเสียงดังกิเลนศักดิ์สิทธิ์เจ็ดสีสัมผัสได้ถึงอารมณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปของเจ้านายเสียงคำรามกึกก้องผิวน้ำทะเลสั่นสะเทือนอสุนีบาตสีม่วงฟาดลงมาดวงดาวบนท้องฟ้ายามค่ำคืนแตกสลายที่นี่คือกองบัญชาการกองทัพเรือนะและยังมีพวกเจ้าสองพลเอกคอยดูแลกลับปล่อยให้เจ้าคนไร้ที่มาที่ไปชิงตัวเมดูซ่าไปต่อหน้าต่อตาพวกเจ้ามู่หลงจิ้งและไปอวี่พูดพร้อมกันข้าน้อยละเลยหน้าที่ยินดีรับโทษตอนนี้สร้างกวนหลานไม่มีอารมณ์จะลงโทษขุนนางสองคนนี้สูดหายใจเข้าลึกๆสัมผัสได้อย่างชัดเจนว่าในอากาศอบอวลไปด้วยกลิ่นอายของพลังมังกรที่หลงเหลืออยู่ใช่แล้วนี่คือกลิ่นอายของพลังมังกรจริงๆชายชุดดำคนนั้นสามารถดึงจิ้งจอกที่ใกล้ตายตัวนั้นกลับมาจากประตูผีได้และยังสามารถช่วยจิ้งจอกหลอมรวมเข้ากับสายเลือดมังกรบริสุทธิ์ได้อีกเขาเป็นใครกันแน่สร้างกวนหลานในฐานะผู้ปกครองอาณาจักรมังกรในสายตาของชาวโลกเป็นผู้นำที่รักประชาชนดุจบุตรหลานมาโดยตลอดแต่บาปกรรมเมื่อ200 ปีก่อนคือระเบิดเวลาที่ฝังอยู่ในใจของสตรีผู้นี้เสมอมาเรื่องราวของตระกูลมังกรสร้างกวนหลานยิ่งคิดยิ่งกังวลในดวงตาอันงดงามปรากฏแววสังหารบอกข้าทิศทางที่ชายชุดดำหนีไปมู่หลงจิ้งและไปอวีชี้มือไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้พร้อมกันนั่นคือทิศทางของช่องแคบอสูรองค์จักรพรรดินีท่านจะรอข้ากลับมาแล้วค่อยลงโทษพวกเจ้าสองคนที่ทำงานบกพร่องสร้างกวนหลานขี่กิเลนศักดิ์สิทธิ์เจ็ดสีเหยียบคลื่นมุ่งหน้าไปหายลับไปสุดขอบฟ้าในตอนนี้ข้าที่หมดสติไปยังไม่รู้ว่าจักรพรรดินีแห่งอาณาจักรมังกรถึงกับลงมือไล่ล่าข้าด้วยตัวเองเมื่อกิเลนศักดิ์สิทธิ์เจ็ดสีลับหายไปจากสายตามู่หลงจิ้งและไปวี่เส้นประสาทที่ตึงเครียดจึงผ่อนคลายลงดูเหมือนว่าองค์จักรพรรดินีจะให้ความสำคัญกับอุบัติเหตุครั้งนี้มากถึงกับลงมือด้วยตัวเองเจ้ายังมีแก่ใจมาคิดเรื่องนี้อีกหรือไม่ได้ยินองค์จักรพรรดินีพูดหรือไรรอพระนางกลับมาแล้วค่อยมาจัดการกับพวกเราหลังจากเงียบไปครู่หนึ่งมู่หลงจิ้งก็เปล่งเสียงถอนหายใจออกมาท้องทะเลนี้กำลังจะเปลี่ยนแปลงอีกแล้วไปวิสายหน้ายิ้มอย่างขมขื่นไม่ใช่แค่ท้องทะเลนี้หรอกทั้งอาณาจักรมังกรอาจจะเปลี่ยนแปลงไปก็ได้ตัวตนของชายชุดดำไม่มีใครรู้ไม่มีใครทราบแต่ยิ่งตัวตนของเขาลึกลับมากเท่าไหร่ภัยคุกคามต่ออาณาจักรมังกรก็ยิ่งใหญ่มากเท่านั้นในเวลานี้ข้าใช้วิชาลับบังคับให้จิ้งจอกเก้าหางปลดปล่อยพลังมังกรและใช้ท่าไม้ตายที่แข็งแกร่งที่สุดเพื่อเร่งหนีออกจากที่นี่ทันทีที่ข้าจากไปจักรพรรดินีสร้างกวนหลานก็มาถึงหลังจากสอบถามจึงรู้ว่าเป็นข้าที่ชิงตัวเมดูซ่าไปสร้างกวนหลานโกรธจัดทันทีลงมือไล่ล่าข้าด้วยตัวเองและในตอนนี้ข้ายังคงหมดสติอยู่ไม่รู้เรื่องการมาถึงขององค์จักรพรรดินีเลยบริเวณทะเลตงไห่ใต้ลู่นั่งหมดแรงอยู่บนพื้นข้านอนอยู่ในอ้อมแขนของนางหมดสติไปสายตาของเมดูซ่าจับจ้องมาที่ข้าตลอดเวลาขอบคุณที่มาช่วยข้า ไม่ต้องขอบคุณข้าหรอกขอบคุณเจ้านายของข้าดีกว่าหากไม่มีเขาเพียงลำพังข้าคงช่วยเจ้าไม่ได้หากไม่มีข้าไต้ลู่ไม่เพียงแต่จะไม่สามารถผ่านพ้นวิกฤตไปได้และยังไม่มีโอกาสหลอมรวมสายเลือดมังกรบริสุทธิ์หรือแม้กระทั่งอาการบาดเจ็บสาหัสก็ไม่อาจฟื้นฟูได้หากเป็นเช่นนั้นไต้ลู่อย่าว่าแต่ช่วยเมดูซ่าเลยตัวนางเองก็คงต้องเอาชีวิตไม่รอดเมดูซ่าเกิดความอยากรู้อยากเห็นขึ้นมาเล่ามาสิเจ้าผู้เป็นถึงธิดาแห่งเผ่าจิ้งจอกเก้าหางทำไมถึงยอมสยบต่อเด็กอมมือที่ยังไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมคนนี้หวนนึกถึงการทำพันธสัญญาโลหิตศูนย์เผ่าจิ้งจอกเก้าหางหยิ่งทะนงมาโดยตลอดไม่เคยยอมก้มหัวให้มนุษย์เมดูซ่าคิดจนหัวแทบแตกก็ยังคิดไม่ออกว่าทำไมไต้ลู่ถึงยอมสวามิภักดิ์ต่อคนเล็กๆอย่างข้าเจ้าก็เห็นแล้วเด็กหนุ่มคนนี้ไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาถึงแม้เขาจะเป็นเพียงผู้ใช้อสูรระดับ2ดาวแต่เขาสามารถรักษาอาการบาดเจ็บของข้าได้ช่วยข้าทะลวงผ่านคอขวดข้าหลอมรวมสายเลือดมังกรบริสุทธิ์เขายังปรุงยาได้อีกด้วยหลังจากฟังเรื่องราวระหว่างไต้ลู่กับข้าจบเมดูซ่าพยักหน้ามุมปากปรากฏรอยยิ้มเยาะเย้ยตนเองเช่นนั้นแล้วข้ากับเจ้าก็เหมือนกันต่างก็เคยได้รับบุญคุณจากเจ้าหนูนี่ใช่แล้วเขาคือผู้มีพระคุณช่วยชีวิตข้าและยังเป็นผู้มีพระคุณช่วยชีวิตเจ้าด้วยเมดูซ่าพลันระแวดระวังขึ้นมาพูดให้ชัดเจนก่อนบุญคุณช่วยชีวิตข้าจะจำไว้ในใจแต่ข้าพญางูไม่เหมือนเจ้าจิ้งจอกตนนี้ข้าจะไม่ยอมสยบต่อมนุษย์เด็ดขาดความหมายของเมดูซ่าตรงไปตรงมามากพูดง่ายๆคือบุญคุณข้าจะหาทางตอบแทนแต่ข้าไม่ยอมรับการทำพันธสัญญาโลหิตกับมนุษย์ในตอนนั้นเองในอ้อมแขนของไต้ลู่ก็มีเสียงขยับน้ำข้าอ้าปากพูดออกมาอย่างยากลำบากคำหนึ่งเจ้าฟื้นแล้วหรืออยากดื่มน้ำใช่ไหมข้าจะหาทางไต้ลู่ตื่นเต้นขึ้นมามองหาน้ำไปทั่วแต่ที่นี่คือเกาะร้างที่ไม่มีมนุษย์เคยย่างกรายเข้ามาบนเกาะไม่มีอะไรเลยโดยรอบมีเพียงน้ำทะเลที่กว้างใหญ่สุดลูกหลูกตา